ถ้าแท้ราคานี้ ลูกค้าตัดสินใจเองเลยเขาก็จะมีคำถามว่า เอาละ
สวัสดีครับผมโอมไฮโยนะก็อันนี้เพื่อนๆอยู่ใน EP ที่ 2 แล้วนะครับผมกับในรายการเลือกมังกับโอมนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับเพราะว่าผมไปงานหนังสือมาเมื่อวานใช่ไหมแล้วเขากดเขาเรียกว่าอะไรแบบหนังสือมันราคาไม่ค่อยลดนะครับผมแบบของฟินิกซ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเล่มใหม่ๆมันไม่ลดเลยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาตามซื้อมังงะของที่ร้านเอานะครับผมเพราะว่ามันลด 10% เนาะส่วนวันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเดิมนะครับผมกับร้านมังงะสโตร์เนาะก็เดี๋ยวจะโดนเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอชมกันเลยครับผมโอเคไปเจอกัน ก็เรื่องแรกนะครับผมที่ผมจะเอาก็คือพวกนี้เลยนะครับผม 2.5 มิติริริสานะครับผมเล่ม 4 กับเล่ม 5 เนาะคือผมยังไม่ได้เอาเลยนะครับผมสำหรับทางด้านเล่ม 4 เล่ม 5 นะก็เดี๋ยวมาตามที่นี่เอานะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล่ม 4 นะครับแล้วก็เล่ม 5 โอเค แล้วก็ลิขสิทธิ์ใหม่ครับผม Wish Watch นะครับผมอันนี้จะเป็นแนวอะไรก็เขาบอกว่าเป็นแนว love comedy นะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีรีวิวนะครับผมถ้าเกิดมันสนุกนะสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค แล้วก็เรื่องข้างๆกันเลยครับผมอันนี้มันจะเป็นแนวแบบแอคชั่นนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับหมอนิดนึงด้วยมั้งใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้นะครับก็เอามาก่อนเลยแล้วกันนะครับพวกลิขสิทธิ์ใหม่นี่ผมเอามาแบบรีวิวนะถ้าเกิดว่ามันสนุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันไม่สนุกก็อาจจะไม่ได้เห็นรีวิวในช่องนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นนะ หน้าปกโคตรสวยนะครับผมสวยมาก จัดไปอีกหนึ่งเล่มครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับผมมันไม่มีพระเอกนะผมเลยไม่ได้เอามานะครับ <laughs> เรื่องนี้คือใครที่ชอบแนวแบบตัวละครหญิงแบบไม่มีพระเอกนะครับผมก็ลองซื้อกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะเป็นแนวแอคชั่นนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ตามไงเพราะว่าไม่มีพระเอก <laughs> เรื่องต่อไปที่จะเอาเรื่องนี้เลยครับโตมันนะครับผมเล่มที่22นะซึ่งเล่มที่23ผมซื้อในงานไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือมาตามเก็บเล่ม22เนาะเพราะว่าในงานเนี่ยราคาไม่ลดจากปกนั่นเองนะครับผม เล่ม22ผมก็เลยมาจากข้างนอกเอาแล้วกันนะครับต่อมาเล่ม22ครับอีกหนึ่งเล่ม แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมจะเอาเนาะก็คือเรื่องนี้เลยครับพลาดไม่ได้นะครับผมอันนี้คือผมจองกับทางร้านไปแล้วนะก็คือห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรที่แบบร้านแบบแต่ละร้านเขาจะแบบเปิดให้ pre-order กันล่วงหน้านะครับผมสำหรับของรับพิมพ์นะก็ pre ไปแล้วนะครับก็มาเอาแล้วนะครับสำหรับเรื่องห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มเนาะเรื่องนี้มีรีวิวในช่องผมด้วยนะครับผมสามารถไปตามดูกันได้นะครับใครที่ไม่รู้ในเรื่องย่อนะครับสนุกมากสนุกมากนะครับจัดไป เล่มหนึ่งณตอนนี้นะครับผมวันที่3นะครับมังงะสโตมีเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพของล็อกซี่นะครับผมเล่ม1เล่ม2เล่ม3เลยนะครับก็สามารถมาตามกันได้เนาะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีนะครับแล้วก็ทางด้านของภาคหลักเนี่ยก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 ถึงเล่มสุดท้ายเลยนะครับผมไม่ขาดสักเล่มเนาะก็ใครที่ขาดอยู่ก็สามารถมาตามได้นะครับมีครบทุกเล่มเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้เข้าร้านมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณคุโรอิวะเมดากะนะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆนะครับผมณตอนนี้ที่ผมตัดต่อเนี่ยผมอ่านจบแล้วนะครับสนุกมากๆนะที่งานหนังสือนั้นราคาไม่ลดนะครับผมแต่ว่าที่ร้านนี้ลดราคาเนาะก็ตอนนั้นโดนเต็มๆครับผม165 บาท จุกๆกันไปครับผมที่นี่รถนะครับมาตามกันได้เนาะแล้วก็อลิสเล่ม3มาแล้วนะครับผมเข้าร้านที่เรียบร้อยเนาะก็สามารถมาตามกันได้นะครับสนุกนะครับเรื่องนี้ตัวหนังสือน้อยลายเส้นดีนะครับอย่าลืมมาตามกันนะ
Wind Breaker 2ก็เข้าร้านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับผมตอนแรกนี่ผมก็จะเอาอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันสนุกหรือเปล่านะครับผมใครที่เคยอ่านหรือว่าใครที่อ่านแล้วชอบเนี่ยนะครับผมก็ลองบอกผมได้นะว่าเป็นแบบมังงะโชโจหรือเปล่าหรือว่าเป็นมังงะธรรมดานะครับคือผมตอนนี้แบบอ่านมังงะโชโจเยอะมากจนตอนนี้แบบอยากอ่านมังงะธรรมดานะครับผม โอเคก็เรื่องนี้ใครเคยอ่านแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าสนุกหรือเปล่านะครับผมฟินไหมเนาะผมว่าจะตามอยู่นะครับผมแต่เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเห็นที่งานหนังสือเนาะว่าจะตามอยู่นะสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็รอก่อนแล้วกันนะ <laughs> ผมว่าผมซื้อมาผมดองแน่นะครับผมเรื่องนี้นะครับก็เลยคาดว่ายังไม่ซื้อแล้วกันนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะไปดองเปล่าๆเนาะก็เก็บไว้ก่อนเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับไม่น่าหมดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของเซนชูเนาะเรื่องนี้ก็สนุกนะครับผมแต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบในช่องผมน่าจะรู้จักหมดแล้วนะครับผมแล้วผมก็มีรีวิวในช่องด้วยนะก็ไปดูได้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยอ่านนะอันนี้เรื่องอะไรเนี่ย ลิลลี่สีบานอ๋อเป็นแนวยูรินะครับ อันนี้จะเป็นพวก digital print นะครับผม ก็มีนะครับผมใครที่อยากมาก็มาเอาได้นะครับผมสำหรับพวก digital print นี่เนาะ โอเคดูก่อนว่ากี่บาท ตก
อันนี้เท่าไหร่นะ
604ป่ะพี่บอก
สองนะ ลดเหลือ1,020ถูกป่ะ
โอเค โอเค ซื้อเสร็จแล้วครับ เยอะมากเยอะที่สุดในโลกหมดตูดกันไปทีเดียวนะครับ โอเคครับผมกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวผมจะบอกนะผมซื้อเรื่องอะไรมาบ้างนะครับเค ได้มาเยอะมากครับผมได้มาเยอะมากอาจจะมีแบบบางเรื่องที่ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบจองไว้นะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่าพี่แกเขาเก็บไว้ให้นะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่าผมสั่งเรื่องอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนนะ
2 days later.
โอเคครับผมก็อันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้อาจจะเห็นมุมกล้องแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมมาอีกบ้านหนึ่งนั่นเองนะครับผม <laughs> เพื่อนๆอาจจะงงนะว่าทำไมมันสลับไปสลับบ้านมานะครับเพราะว่าตอนนี้อันนี้วันที่5นะครับผมไม่ใช่วันที่3แล้วนะก็คือผ่านมาจากวันที่ผมถ่ายคลิปในที่เพื่อนๆเห็นนะ2วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผมก็อ่านแบบไปบางเรื่องแล้วนะครับผมอ่านบางเรื่องไปแล้วเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมกำลังพยายามทยอยอ่านของที่ผมซื้อมาจากในงานหนังสืออยู่นะครับผมพวกนี้นะครับพวกสาวสันอะไรต่างๆนานานะครับก็ตอนนี้ก็อ่านไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพออ่านพวกนั้นเสร็จเดี๋ยวก็จะมาตามอ่านพวกนี้ต่อนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราซื้อเรื่องอะไรกันไปบ้างนะครับในการไปซื้อที่มังงะสโตร์ในครั้งนี้นะครับโอเคเรื่องแรกเลยนะครับผมที่ผมซื้อมาก็คือเรื่องนี้ครับ 2.5 มิติริริสะนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อมาทั้งหมด2เล่มนะครับจะเป็นเล่ม4กับเล่ม5เนาะก็ถือว่าออกค่อนข้างที่จะรัวแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะก็หวังว่าจะตามญี่ปุ่นให้ทันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะนี่ครับตำหนิมันอยู่ที่เล่ม5ครับเพื่อนๆรู้สึกเหมือนว่าจะโดนกันทุกคนเลยเนาะสำหรับ 2.5 มิติรีริสะเล่ม5เนี่ยนะครับก็คือสันมันจะเบี้ยวนะครับอันนี้คือผมพยายามเลือกอันที่ดีที่สุดแล้วนะแต่มันก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> ก็คือเนี่ยนะครับก็คือไม่เป็นไรเนาะก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ผมก็ซื้อมาอ่านนะครับผมคือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับก็ซื้อมาอ่านแล้วก็เก็บให้มันดีที่สุดวันนั้นละกันนะครับโอเคเรื่องแรกครับ 2.5 มิติริธิสะเนาะสนุกมากนะครับเป็นแนวแบบ18บวกนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเซ็นเซอร์นะ <laughs> เรื่องนี้เซ็นเซอร์นะครับแต่ว่าทางของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เซ็นเซอร์เนาะก็ถ้าเกิดใครที่อยากหาแบบไม่เซ็นเซอร์อ่านนะครับก็ลองซื้ออุดหนุนของไทยนะแล้วก็ค่อยไปตามแบบของญี่ปุ่นดูก็ได้นะครับ <laughs> คุณก็จะได้เห็นแบบลายเส้นที่เขาไม่เซ็นเซอร์นะครับประมาณนี้เนาะเป็นแนวคอสเพย์นะเหมือนไอ้หนุ่มเย็บผ้านะครับประมาณนั้นเนาะโอเคเรื่องต่อไปนะครับที่ผมซื้อมานะครับอันนี้อ่านแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่อง Witch Watch นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับผมคือผมไม่คิดเลยนะว่าเรื่องนี้หน้าปกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกขนาดนี้นะครับผมคือตอนแรกผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแบบโชโจด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอได้อ่านเนี่ยก็คือไม่ใช่นะครับมันเป็นแนวแบบทั่วไปเลยนะครับผมเนี่ยก็จะได้เห็นแบบคู่ชายหญิงอะไรมานั้นนะครับผมเป็นแนว love comedy เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะเป็นมังงะธรรมดานะครับเราก็จะได้เห็นมุมมองความคิดของทั้งสองคนนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชโจได้หรือเปล่าผมเรียกว่ามันเป็นมังงะธรรมดาแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะสนุกมากนะครับผมแล้วก็โคตรฮา ใช่ครับผมเรื่องนี้ผมว่ามันขายขำได้ฮามากๆนะครับเรื่องนี้คือผมเป็นแบบเอาจริงผมไม่ได้ขำกากมานานแล้วนะครับผมสำหรับการแบบอ่านมังงะแล้วขำเนี่ยนะครับเรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ผมแบบขำในรอบแบบ 2-3 เดือนนี้เลยนะครับที่ผมได้อ่านมังงะมาเนาะสนุกมากครับผมเรื่องนี้สนุกมากฮาดีนะครับเรื่องต่อไปนะครับที่ผมซื้อมาก็จะเป็นนี่ครับผมคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบเล่มที่4นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรต้องพูดครับผมเรื่องนี้มันดังมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็จนถึงตอนนี้ผมก็ยังหาเล่มที่1ไม่ได้ <laughs> นะครับก็เลยไม่ได้อ่านสักทีนะครับตอนนี้มีเล่ม2 3 4นะแต่ยังไม่มีเล่ม1จบกันนะผมจบกัน เห็นเขาบอกคุณคุโบะน่ารักมากนะครับเนี่ยดูจากหน้าปกหลังก็รู้นะน่ารักน่ารักนะครับก็ไว้หาเล่ม1ได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะอ่านตอนนั้นละกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโอเค เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็จะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มที่22นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรหลายๆคนน่าจะรู้จักกันหมดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์เนาะสนุกมากๆนะครับเป็นแนวนักเลงต่อยตีกันนะครับแสดงถึงความมิตรภาพไปมานั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีโปสการ์ดถามเฉยโปสการ์ดแถมมาด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะซึ่งเล่มหลังๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับมันมีตั้งแต่ตอนเล่มที่เท่าไหร่วะผมก็จำไม่ได้นะเล่มที่21หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับผมคือโปสการ์ดมันเริ่มมาตั้งแต่เล่มที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมแล้วมันก็มียาวมาเรื่อยๆเลยนะครับน่าจะ20นะเท่าที่ผมจำได้นะครับเอ้ย21สิ21นะครับน่าจะ21เนาะที่มันเป็นคิซากินะครับสนุกมากๆครับเรื่องนี้นะครับไปดูอนิเมะกันก็ได้นะครับในช่อง Muse Thailand หรือว่า Netflix นะครับมีหมดนะครับโอเค เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาเรื่องนี้เลยครับสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆนะครับอันนี้ก็เพิ่งมีอนิเมะซีซั่น3ฉายไปนะครับสนุกมากๆโคตรสนุกโคตรดีเรื่องนี้นะครับแนะนำใครที่ไม่เคยอ่านเรื่องนี้นะครับผมหรือว่ายังไม่เคยดูเมะเนี่ยแนะนำว่าลองไปดูก่อนก็ได้นะครับคือเอาจริงๆนะเรื่องนี้นะครับผมเวลาคุณอ่านนะคุณต้องอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับ คือมันเป็นเหมือนแบบมังงะแนวแบบอ่านชิลๆนะครับผมอนิเมะอ่านชิลๆดูชิลๆนะครับเรื่องนี้เนาะสนุกนะครับไม่รู้ว่าจะได้คบกันเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมสำหรับคู่นี้นะ <laughs> โอเคไปดูกันได้นะครับซีซั่น3ก็กำลังฉายอยู่ด้วยนะครับผมตอนที่1นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างให้ความสนใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องเวชระเบียนมรณะนะครับผมซึ่งจะเป็นมังงะเกี่ยวกับแอคชั่นนะครับแล้วก็ผสมกับหมอด้วยนะครับผมใช่เป็นเกี่ยวกับหมอนิดนึงนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าลายเส้นเนี่ยสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมแกะลายเส้นให้ดูเลยดีไหมแป๊บนึง นี่นะครับผมโอเคมาดูลายเส้นกันดีกว่านะครับมีหน้าสีด้วยนะมีหน้าสีด้วยนะครับสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าลายเส้นเรื่องนี้คือแบบอลังอะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างในแล้วกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ลายเส้นบอกเลยโคตรจะสวยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมใครที่แบบอยากหามังงะลายเส้นสวยๆอ่านเรื่องนี้ห้ามพลาดนะครับผม3เล่มจบเท่านั้นด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ3เล่มจบเท่านั้นนะก็ใครที่อยากหามังงะน้อยๆอ่านนะครับแนะนำเลยนะครับเรื่องนี้ลองไปหาอ่านกันดูนะครับผมโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นเรื่องตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียเล่มที่2นั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะมันค่อนข้างดังนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างชอบกันนะครับก็สนุกมากๆนะครับผมเป็นแนวแอคชั่นนะครับใครที่ยังไม่เคยรู้เนื้อเรื่องหรือว่าไม่เคยเห็นรีวิวอะไรเนี่ยก็สามารถไปดูรีวิวช่องผมได้นะครับ <laughs> ขายของด้วยนะครับผมคือช่องผมรีวิวเรื่องนี้เอาไว้แล้วด้วยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับเรื่องตำนานดาบและคทาเนาะผมขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับผมไปดูช่องผมเองแล้วกันนะ <laughs> โอเคเรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็มีรีวิวอยู่ในช่องผมแล้วเช่นกันนะครับเป็นมังงะแบบ god tier ของผมอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมใช่แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็น god tier ด้วยนะครับผมสามารถไปตามดูรีวิวในช่องผมได้นะครับอันนี้จะเป็นแนวดราม่านะครับผมดราม่าเลยนะก็ลายเส้นสวยมากนะครับผมลายเส้นสวยมากหน้าปกสวยมากบรรยากาศข้างในเรื่องดีมากนะครับผมคือทุกอย่างเรื่องนี้คือดีมากนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวก็ลองไปดูรีวิวของช่องผมได้นะครับสนุกมากเรื่องนี้นะครับบอกเลยปวดตับนะครับผมเรื่องนี้ปวดตับมากใครที่อยากแบบหามังงะแบบปวดตับปวดตับอ่านนะครับเรื่องนี้ห้ามพลาดนะครับแนวดราม่านะเรื่องต่อไปนะครับผมมาขอรักพิมพ์ก่อนแล้วกันเนาะเรื่องนี้ครับต่อให้ปากจะฉีกก็ไม่บอกรักเธอหรอกนะครับผมสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมังงะที่คนค่อนข้างให้ความสนใจกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมสำหรับเรื่องไอปากจะฉีกเนี่ยนะครับซึ่งตอนที่ผมอ่านนะครับผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะมันเพลินมากๆนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่านแล้วเพลินมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับแล้วก็ลายเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมลายเส้นสวยอยู่นะแต่ผมแบบขัดใจอยู่นิดนึงนะครับผมขัดใจอยู่แค่นิดเดียวเลยก็คือทางด้านของภาพพื้นหลังนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมตอนที่มันแบบมันคุยกันหรือมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมข้างหลังมันจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมขาวล้วนขาวล้วนขาวล้วนนะครับก็คือแบบโล่งกิ๊บอะนะครับเพื่อนๆ <laughs> โล่งมากนะครับผมคือเป็นมังงะแนวแบบโล่งๆเลยนะครับผมก็ใครที่อยากหามังงะแนวแบบหวานๆอ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่านนะครับผมก็สามารถมาอ่านได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับค่อนข้างสนุกนะค่อนข้างสนุกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ god tier ผมนะครับไปตามกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องต่อให้ปากจะฉีกนะครับโอเค เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับนั่นก็คือเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพของบันทึกของร็อกซี่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ออกมาทั้งหมด3เล่มนะครับผมก็ซื้อมา3เล่มเลยนะครับสำหรับเรื่องบันทึกของร็อกซี่เนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องก็อตเทียผมเหมือนกันนะก็ใครที่ยังไม่เคยอ่านหรือยังไม่เคยดูอนิเมะอะไรนะครับผมก็ลองไปตามอ่านกันได้ครับอันนี้จะเป็นภาคเสริมเนาะจะไม่ใช่ภาคหลักนะครับผมจะเป็นภาคของร็อกซี่นั่นเองนะก็ไปตามกันได้นะครับผมสำหรับภาคนี้นะครับก็เหมือนเขาจะเพิ่ง reprint ไปนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะเต็มตลาดแล้วมั้งนะครับลองไปตามเก็บกันได้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับ โอเค มีมานี้นะครับผมสำหรับมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อมาในของ ไปมังงะสโตในครั้งนี้นะครับผมกระจายให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นนะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะ <laughs> โอเควันนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย